สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ออนก็จะพามาดูนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยพี่ออนทำอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละวันเวลา ขายรถหรือทำงานเนี่ยทำอะไรบ้างเนาะ ขายรถหนึ่งคันต้องทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะอยากจะให้มาดูเนาะ ก็อันนี้ก็กำลังเดินทางออกจากบ้านนะคะ ด้วยความโชคดีเนาะอาจจะเป็นด้วยความโชคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ตัดสินใจซื้อบ้านใกล้กับที่ทำงานเลยนะคะ ที่ทำงานก็อยู่ใกล้บ้านเลยนะคะ เดินทางก็จากบ้านไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ10 นาทีนะ5 ถึง 10 นาทีประมาณนี้ เร็วมากๆเลยนะคะ ก็คิดว่าตัดสินใจถูกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะมาถึงยุคนี้ก็ถือว่าตัดสินใจถูกตอนแรก มันเป็นชานเมืองเนาะซื้อบ้านทั้งทีก็ ซื้อชานเมือง <laughs> แต่ตอนนั้นคือ ถนนยังเป็น2 เลนอยู่เลยทุกคนหน้าหมู่บ้านนะคะนะตอนนี้เป็น4 เลนแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ตัดสินใจซื้อแต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าตัดสินใจได้ถูกมากๆเลยที่ซื้อบ้านใกล้ๆกับที่ทำงานนะคะ ก็10 นาทีถึงเนี่ยลูกค้าโทรมาอย่างวันนี้ค่ะ ลูกค้าโทรมาบอกว่าจะมาดูรถ แต่งตัวปุ๊บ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 10 นาทีถึง เดี๋ยวถึงที่ทำงานแล้วอีกประมาณสักไม่เกิน10 นาทีไม่เกิน5 นาทีตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้านแล้ว <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าพี่ออนจะพาไปดูอะไรได้บ้างนะคะต่อแต่ละหนึ่งคันเราขายแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนาะ อันนี้จะเป็น1 EP นะคะ EP 1 EP 1นะจะพาไปดูเรื่อยๆนะคะ ว่าแต่ละหนึ่งคันแต่ละวันพี่ออนทำอะไรบ้างเนาะใครรักใครชอบก็ติดตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะ ถึงโชว์รูมแล้วนะ สงสัยไหมคะว่าทำไมที่ เพื่อนๆที่ปรึกษาการขายมายืนกันตรงนี้เต็มเลยนะคะนี่ด้านในกำลังฉีด วัคซีนโควิด-19 อยู่นะคะ น่าจะแสบคอแสบจมูกแสบหูกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ออกมายืนข้างนอกกันเยอะมากๆเนาะอันนี้เพิ่งมาถึงแหละ เดี๋ยวพอดีเลยลูกค้ามาถึงก็ <laughs> น่าจะเข้าไปได้พอดีฆ่าเชื้อเสร็จ
โน่นเลยค่ะ มนุษย์ฆ่าไวรัสของเรานะคะกำลังฉีดพ่น เพื่อความปลอดภัยของพนักงานและลูกค้า เราพ่นกัน แทบจะวันเว้นวันกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โอ้ยนี่ขนาดยืนตรงนี้นะคะ มี กลิ่นออกมาด้วย ค่อนข้างฉุนกันเลยทีเดียวเนาะโอเค ไปต่อเลยค่ะ ว่าวันนี้พี่ออนจะทำอะไรบ้าง
ไปเลยนะคะตอนนี้สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลย ทุกสถานที่ต้องมีนะคะ ก็คือวัดอุณหภูมิค่ะ มาถึงก็วัดอุณหภูมิกันก่อนเลยนะคะ 36.7 นะคะ ปกติเนาะ มีแอลกอฮอล์
ทุกสถานที่ทุกศูนย์ทุกที่ทุกที่เลยต้องมีนะคะอันนี้ก็ศูนย์อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีค่ะ
ที่บอกนะคะในหนึ่งวันก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าจองแล้วเนาะลูกค้าจองแล้ว แล้วก็นัดมาดูรถอีกทีหนึ่งนะคะ รถมีเลยนะ ลูกค้าโชคดีมากนะคะรายนี้จองรถปุ๊บได้รถเลยนะคะณสถานการณ์ตอนนี้ใครจองแล้วได้รถถือว่าโชคดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ มีลูกค้าจริงๆ ลูกค้าคันนี้เป็นของลูกค้าพี่ออนที่จองมาก่อนหน้านี้แล้วก็รอไม่ไหวนะคะ ถอนจองไปแล้วนะคะ พอดีว่าลูกค้ารายนี้ก็กำลังหารถรุ่นนี้อยู่พอดีนะคะกำลังหารถรุ่นนี้อยู่พอดีนะคะ เป็นตัว 3,000 นะ เครื่อง 3,000 นะ ตัว ZP นะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ ราคารถอยู่ที่ 939,000 บาทประมาณนี้นะคะ ก็ดีใจกับคุณลูกค้าด้วยนะคะพอดีว่าจริงๆ ลูกค้าอยากได้สีบรอนซ์เงิน แล้วก็เลยชวนแฟนมาดูว่าจะเอาสีนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ นี่ก็จะอยู่ในสต็อกรถของเรานะคะ อันนี้ลูกค้าพามาดูแต่ว่า ก็น่าจะตัดสินใจเป็นตัวนี้เลย เพราะลูกค้าไม่มีรถใช้นะคะ ลูกค้าอยากได้รถเลยด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ เอาสติกเกอร์ติดข้างหลังอีกทีหนึ่งอาจจะติดไว้ว่ารถคันนี้สีเงิน รถคันนี้สีดำอะไรประมาณนี้ ตามสีที่ลูกค้าอยากใช้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการขายรถแต่ละคันนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราทำ นัดลูกค้าให้เตรียมเอกสารเนาะ เดี๋ยวลูกค้าเตรียมเอกสารแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะนัดทำสัญญากันอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น รอบๆนะคะ สต็อกที่เก็บรถหลังโชว์รูมของพี่ออนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้รถมีน้อยนะคะ ก็เลยดูโล่งๆ ปกติรถจะจอดเต็มลานนี่เลยนะ เดี๋ยวไปต่อค่ะว่าจะต้องทำอะไรกันต่อเนาะ ตามมาเลยจ้า โอเค นะคะ ก็ลูกค้าจองเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้นัดทำสัญญากันอีกทีหนึ่งเนาะพรุ่งนี้นัดทำสัญญากันอีกทีหนึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะนัดทำสัญญาพรุ่งนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัทอีซูซุตีเพชรนะคะอีซูซุตีเพชรตีเพชรอีซูซุลิสซิ่งประมาณนี้เนาะพรุ่งนี้เรา มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเวลาทำสัญญาเนี่ย จะต้องอะไรยังไงบ้างนะคะ ติดตามมานะคะวันนี้ก็กลับบ้านก่อนนะคะ work from home เนาะ รับ บ้านอยู่ใกล้ๆที่ทำงานนะคะ โชคดีของพี่ออนเนาะที่บ้านกับที่ทำงาน อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เราก็เลย มาได้ไวมากๆ เวลาลูกค้านัดนะคะ ลูกค้าก็นัดมาโทรมา บางรายก็ไม่ได้นัดล่วงหน้านะคะ แบบว่ามาเลยอะไรอย่างนี้ก็ มาได้ทันว่องไวอยู่นะคะ work from home ของเรานะคะ <laughs> ก็คือ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ หลังจาก ทำ กิจกรรมที่โชว์รูมเสร็จแล้วเราก็กลับไปนั่งตอบ inbox นั่งตอบแชทที่บ้านกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไป ตอบที่บ้านกันต่อนะคะ <laughs> ก็ กิจกรรมที่บ้านก็ พยายามทำตัวเหมือนมาทำงานเลยนะคะ ตื่นเช้ามาแต่งตัว ตื่นเช้ามาแต่งตัวรอ standby เลยนะคะ รอ standby เลยอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้ารอเลยลูกค้ามา ถ้ามีลูกค้ามาก็ ขับรถออกมาได้เลยนะคะใกล้ๆอยู่ใกล้ๆโชว์รูมนี่เองนะคะ10 นาทีถึง โชคดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดบ้านอยู่ไกลก็อาจจะต้องนัดกัน ล่วงหน้านานนิดนึงแต่บางทีอ่ะมันอาจจะมีลูกค้าที่แบบว่า มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ มาแบบไม่ได้นัดหมายแบบเอ้ยว่างแล้วจะมาเลย ก็จะโชคดีหน่อยที่ บ้านอยู่ใกล้นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าในหนึ่งวัน work from home ของพี่ออนนะ ว่าพี่ออนทำอะไรที่บ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่าย ให้ดูกันต่อนะคะ <laughs> หนึ่งวันนะคะของชีวิตเซลล์ขณะต้อง work from home นะคะ ตามมาเลยจ้า
และนี่คือโต๊ะทำงานของพี่ออนนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เราจะมีแท็บเล็ตเนาะ มีโน้ตบุ๊กก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้วันหนึ่งก็ หลายชั่วโมงอยู่นะคะ ก็จะนั่งทำงานกันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าไม่อยากไปนั่งโซฟา ถ้าไปนั่งโซฟาเนี่ย น่าจะง่วงแล้วก็ไม่ได้ทำงานกันนะคะ เนี่ยค่ะหนึ่งวันก็จะมีอุปกรณ์ในการทำงานประมาณนี้เลยนะคะ
อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้เลย
นั่งตอบ แชทเนาะนั่งตอบ inbox ที่บ้านนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ work from home เนาะ work from home work from home จริงๆนั่งทำที่บ้านนะคะ ตอบ inbox ที่บ้านรับจองที่บ้านนะ มีลูกค้าจะมาที่โชว์รูมเราก็จะแวะเวียนออกไปประมาณนี้จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ
กิจกรรมของพี่ออนก็
เราก็ <laughs> ตื่นเช้ามาทำอะไร ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างนะ ตื่นเช้ามาเนาะ ตื่นเช้ามาก็สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ เหมือนกับไปโชว์รูมเลยก็คือ กาแฟ <laughs> ขาดไม่ได้เลยกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟนะ บางวันถ้าเกิดง่วงมากก็อาจจะ2แก้วนะคะ2แก้วกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ เช้ามาก็ดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือทำกับข้าวนะ จริงๆพี่ออนเป็นเซลล์ขายรถนะ เป็นเซลล์ขายรถที่ชอบทำกับข้าวมากๆ เกี่ยวกันไหม แต่ว่าชอบทำค่ะ จริงๆเป็นคนชอบทำกับข้าวมากๆ จริงๆ ถ้าเกิดสมมติรถขายไม่ดีหรือว่า ไม่มีงานทำหรืออะไรอะไรยังไงประมาณนี้ก็อาจจะเปิดร้านขายข้าวนะ อยากเปิดร้านขายอาหารปักใต้นะคะ ชอบทำนะ เป็นคนปักใต้นะคะ เป็นคนใต้และชอบทำอาหารทานเอง ส่วนใหญ่อาหารที่ทานเองก็จะเป็นอาหารใต้เลยนะคะ ส่วนอาหารภาคอื่นก็อาจจะ adapt นู่นนี่นั่นบ้างวันนี้นะคะจะมีหนึ่งเมนูที่จะทำก็คือจะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะ แต่เป็นน้ำพริกอ่องสูตรปักใต้ งงไหม <laughs> เดี๋ยวเรา ให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นพี่ออนว่าพี่ออนจะทำนะคะ เดี๋ยวเรา วัตถุดิบมีทุกอย่างแล้วนะคะ วัตถุดิบในการทำก็คือจะมี หมูสับนะคะหมูสับมะเขือเทศพริกแกงพี่ออนจะใช้เป็นพริกแกงส้มของภาคใต้นะคะแล้วก็มีกะปิเนาะ แล้วก็มีอะไรอ่ะมีต้นหอมผักชีอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในน้ำพริกอ่องนะคะก็คือจะเป็นหมูสับกับมะเขือเทศนะมะเขือเทศชอบใส่เยอะๆนะคะแล้วก็ผักต้มเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเนาะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ออนจะถ่ายให้ดูแล้วกันค่ะว่า วิธีการทำแล้วก็เอ๊ะเซลล์คนนี้จริงหรือเปล่าทำกับข้าวจริงเป็นจริงไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะขั้นตอนนะขั้นตอนตอนเย็นเดี๋ยวตามมาดูเลยแล้วกันนะคะวันนี้จะเป็นเรียลลิตี้นะคะอย่างที่บอกเนาะก็คือพามาดูชีวิตเซลล์ชีวิตพี่ออนนะคะในแต่ละหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะคะนี่ก็ประมาณนี้นะคะก็จะคอยตอบแชทตอบ inbox เนาะอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรยังไงคือก่อนหน้านี้work from home ช่วงแรกๆค่ะตื่นเช้ามาก็ไม่ได้แบบ ขึ้นมาแต่งตัวอะไรประมาณนี้ ก็จะเหมือนอยู่บ้านเลยอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยขี้เกียจอะ <laughs> ขี้เกียจทำนู่นขี้เกียจมันเหมือนอยากนอนเลยทั้งวันอะไรเงี้ยก็เลย เอาเป็นว่าเหมือนเราไปทำงานเหมือนเราไปทำงานเปลี่ยนที่ทำงานเป็นที่บ้านเนาะประมาณนี้นะคะว่างๆเวลาว่างก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ออนทำอยู่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำนะว่างๆได้ใครเครียดบ้างก็เล่นกับน้องหมาเดี๋ยวพาไปดูน้องหมานะคะน้องหมาพี่ออนทั้งหมดพี่ออนมีทั้งหมด4ตัวเนาะ4ตัวนะคะเป็นปอมเมอเรเนียน2ตัวแล้วก็เป็นยอร์กเชียร์เทเรีย2ตัวนะเลี้ยงน้องหมาด้วยนะคะชอบค่ะชอบแล้วก็คือเหมือนเลี้ยงหมาเป็นลูกนะ <laughs> เลี้ยงหมาเป็นลูกประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูความน่ารักของเด็กๆบ้านพี่ออนกันนะคะบ้านเจ้าตูบ grooming นะคะอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งอีกหนึ่งอาชีพของพี่ออนนะคะก็คือทำที่บ้านก็จะเป็นอาชีพ grooming นะคะเป็น อาบน้ำตัดขนเนาะฝากเลี้ยงเป็นโฮสเทลของน้องหมา ประมาณนี้นะคะอีกหนึ่งอาชีพเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพที่ชอบนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะก็จะมี คนที่บ้านช่วยทำประมาณนี้อีกหนึ่งแรงนะคะอีกหนึ่งแรงแข็งขัน เป็นตัวยืนหลักนะคะเดี๋ยวเราพามาดูวันนี้ พามาดูน้องๆนะคะน้องๆในสังกัด <laughs> ลูกๆในสังกัดก่อนแล้วกันค่ะ4ตัวนะคะส่วนสมาชิกท่านอื่นๆวันนี้ไม่มีมาอาบน้ำตัดขนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะว่าน้องๆบ้านเจ้าตูบกรูมมิ่งหรือลูกๆของเซลออนอีซูป้ายแดงน่ารักแค่ไหน
เดี๋ยวเรา ความน่ารักของเด็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวสาวน้อยของพี่ออนนะคะ เป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรียนะคะ
น้องจริงๆพี่จริงมาหาแม่หน่อยลงมา นี่นะคะวันว่างๆเวลาแบบเครียดๆนะคะก็จะมีหมาน้อย4ตัวนี้นะคะเป็น เพื่อนอันนี้ก็จะเป็นสมาชิกบ้านเจ้าตูบกรูมมิ่งนะคะ จะมีหนึ่งตัวพี่จริง อันนี้พี่จริงนะคะ น้องบ๊อบบี้ น้องจริงใจนะคะ แล้วก็อันนี้เลยป้าแจ๋วนะคะป้าแจ๋วนี่แก่มากๆแล้วนะคะป้าแจ๋วเนี่ยอายุถ้าเป็นคนก็70แล้วมั้งคะ <laughs> 10 กว่าปีแล้วนะคะป้าแจ๋วนะป้าแจ๋วเป็นพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะคะ เป็นหมาตัวแรกเป็นหมาตัวแรกที่ตั้งใจซื้อ เป็นน้องแจ๋วนะคะ จริงๆมีอีกตัวหนึ่งชื่อคุณชายแต่ว่าไปแล้วนะคะ ไม่อยู่แล้วคุณชายเนาะตอนนั้นซื้อตอนนั้น น้องหมาชื่อพี่แจ๋วเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นหนังเรื่อง อะไรนะแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาเนาะ ซื้อมา2ตัว อีกตัวหนึ่งชื่อคุณแจ๋ว อีกตัวหนึ่งชื่อคุณชายนะคะ แต่คุณชายไปแล้วไม่อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมาน้อยที่โดนทิ้งมานะคะบ๊อบบี้ผอมปอมตัวนี้โดนทิ้งมา เจ้าของมีลูกนะคะ เจ้าของมีลูกแล้วก็ไม่อยากเลี้ยงน้องหมาแล้วพี่ออนก็รับอุปการะไว้นะคะ เป็นปอมเมอเรียนตัวผู้นะคะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไอ้หมาเน่าตัวนี้ <laughs> หมาเน่าตัวนี้เป็น หมาซื้อจากจตุจักรนะคะ ตอนนั้นลุ้นมากๆเลยนะว่าซื้อจากจตุจักรจะแข็งแรงดีไหมนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลย ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้แพงมาก ตัวนี้เป็นหมาฟาร์มแพงมาก ดูสิหมาฟาร์มของฉันทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ <laughs> อาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำหลายวันแล้วนะคะ ก็จะ ว่างๆ แดด วันนี้ก็ได้หมดภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ แต่ละวันเนาะเวลาก็จะผ่านไปค่อนข้างเร็วกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งอาชีพของพี่ออนนะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ จะเป็นเจ้าตูบ grooming ของเรานะคะ เป็นอาบน้ำตัดขนนะ แล้วก็เป็นโรงแรมเป็นโฮมสเตย์นะคะ ก็จะมีหมาน้อยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ของสมาชิกที่บ้านออกมาเลยค่ะ วันๆก็จะอยู่กับน้องหมานะคะ หลังจาก ว่างเว้นจากการตอบแชทนะคะ ตอบแชทตอบ inbox ก็จะอยู่กับน้องหมาทั้งหลายของพี่ออนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันเลยนะคะลูกลูกออกมาแล้วมามา พี่แจ๋พี่จริงมานี่มาแล้ว นี่นะคะ หมาน้อย <laughs> หมาน้อยพี่จริงใจ ป้าแจ๋ว อันนี้บ๊อบบี้นะคะบ๊อบบี้จะเป็น ลูกบุญธรรม ฮัลโหล ประมาณนี้นะคะ หนึ่งวันนะคะ ก็ไล่หมดเวลาแล้วของวันนี้เนาะ นี่นะคะ อีกหนึ่งกิจการเนาะป้ายเริ่มเก่าแล้วเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนสักทีเลยนะคะ เป็นเจ้าตูบ grooming นะคะ เป็นอีกจะเป็นอีกหนึ่งงานนะคะ
ก็
อีกหนึ่งอาชีพที่พี่ออนรักพี่ออนชอบนะคะ ส่วนอาชีพขายรถนะคะ อาชีพขายรถเป็นอาชีพที่รักมากมายเลยนะคะ ส่วนอาชีพ ทำน้องหมาเกี่ยวกับน้องหมาก็เป็น อะไรอาชีพที่ชอบนะเป็นอะไรที่ชอบนะคะ ก็คือ ชอบน้องหมา ก็เลย เปิดธุรกิจเกี่ยวกับน้องหมาเลยนะคะ ลอง search เข้าไป หาข้อมูลได้นะคะ เจ้าตูบ grooming ประมาณนี้นะคะ ส่วนในแต่ละวันก็อย่างที่บอกเนาะ ตื่นเช้ามา ทำอะไรล่ะ ตื่นเช้ามาก็ อาบน้ำแต่งตัวเนาะรอโทรศัพท์ลูกค้าลูกค้านัดก็ไปทำสัญญาที่ทำงานนะที่โชว์รูมแล้วก็ 10 นาทีถึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะทำสัญญาที่โชว์รูมนะคะพรุ่งนี้นะทำสัญญาที่ลูกค้ารายที่จองวันนี้เนี่ย ดีมากๆเลย จองและมีรถเลยนะคะ จริงๆลูกค้าอยากได้สีบรอนซ์เงิน แต่ว่ารถไม่มีนะคะมีสีขาวเนาะจริงๆสีขาวคันที่เมื่อกี้ที่ให้ดูต้นคลิปนะคะ คือเป็นลูกค้าที่ จองมาแล้วแล้วรอไม่ไหวแล้วประมาณนี้รถเพิ่งลงเมื่อวานลูกค้าก็ทักมาเมื่อวานนี้ แล้วก็ เข้ามาจองทำสัญญา วันนี้ก็มา confirm เรื่องสีอีกทีนึงนะคะ พาแฟนมาดูเนาะแล้วก็เป็นว่าแฟนก็ชอบสีขาว แล้วก็ให้พี่ออนทำสติกเกอร์ รถคันนี้สีน้ำเงินให้อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจัดการให้เลยวันรับรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันรับรถเรามา
อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะ
ไลฟ์สดกันนะ
ที่บอกว่า วันว่างๆนะวัน work from home เราทำอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะตื่นเช้ามาโน่นนี่นั่นอะไรค่ะ อันนี้มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นก็จะเป็น น้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่องสูตรปักใต้นะคะ ก็คือทำแบบน้ำพริกอ่องแบบภาคเหนือนั่นแหละค่ะ แต่ว่าใช้พริกแกงปักใต้นะคะ ก็จะได้เพิ่มความเผ็ดขึ้นมานะคะ อย่างปกติเนี่ย น้ำพริกอ่องภาคเหนือเขาก็จะไม่ค่อยเผ็ดเนาะ จะออกหวานๆนะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าพอดีพี่ออนเป็นคนใต้นะชอบเผ็ดแล้วก็อยากกินน้ำพริกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยดูวิธีการทำน้ำพริกอ่องแล้วก็ adapt ด้วยการเอาพริกแกงใต้ใส่เข้าไปก็จะได้เพิ่มความเผ็ดขึ้นมานะคะ ก็จะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อร่อยดีเนาะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูของวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของการ work from home ของเรานะคะ
นี่เลยนะคะกำลังเดือดอยู่บนกระทะเลยเนาะน้ำพริกก็จะมี หมูสับเนาะหมูสับมะเขือเทศ แล้วก็ใส่พริกแกงพริกแกงเป็นพริกแกงส้มปักใต้นะคะ ใส่กะปิเนาะแล้วก็จะมีใส่ เป็นน้ำปลาน้ำตาลนะคะสุดท้ายแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ มะเขือเทศเนี่ยค่ะ มันแหลกเละไปเลยประมาณนี้จะเป็นแบบเหมือนน้ำซอสมะเขือเทศเลยนะคะเดี๋ยวน้ำของมะเขือเทศมันก็จะออกมา ปนปนคนคนนัวนัวๆกับ หมูสับของเรานะคะ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันก็จะ เข้ากันดีเนาะ ลองดูนะคะ คนใต้นะ ถ้าเกิดใครจะลองทำเมนูนี้ลองดูนะคะ พี่ออนทำค่อนข้างบ่อยนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านค่อนข้างชอบนะคะ บอกอร่อยมากๆอ่ะโอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูความสวยงามความน่ากินของอาหาร จานนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ตามมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำพริกอ่องสูตรปักใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหน ตามเลยจ้า
มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ มีอันนี้ค่ะ เป็นผักเหลียงนะคะ เป็นผักเหลียงเนาะ เคยได้ยินไหมคะ ผักเหลียง ผักไข่ ประมาณนี้ เป็นผักเหลียงผักไข่นะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ออนจะมาทำเป็นมีเมนูผักเหลียงต้มกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินกับ น้ำพริกอ่องเนาะ ประมาณนั้น นี่ค่ะ เป็นผักเหลียงค่ะ แม่ส่งมาให้จากปากใต้เยอะมากๆเลยนะคะ อัมเบลอเลย อันนี้ให้ดูเป็นบางส่วนเนาะ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะ น่ากินแล้วก็อร่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะ โอเค ผักเหลียงผักไข่น่าจะคงจะเคยกินกันเยอะแล้วนะคะ สมัยก่อนพี่ออนจะ ชอบกินมากๆเลยนะคะ แม่ก็เลยปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้หลังบ้านที่สุราษฎร์นะคะ เยอะมากๆเลยตัวนี้ค่ะ เยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าตอนเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักนะว่าผักเหลียงคือผักอะไรเนาะอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เป็นผักขึ้นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเกือบทุกร้านอาหารจะมีผักเหลียงผัดไข่ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยว แต่ว่าวันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากทานกับน้ำพริกนะคะ ขอเป็นต้มกะทิแล้วกันค่ะ ต้มกะทิ ผักเหลียง ถ้าตามร้านอาหารก็จะทำเป็นประมาณแบบต้มกะทิใส่กุ้งสด แต่วันนี้เราไม่มีกุ้งสดนะคะ เราก็ใส่กุ้งในกะปิไปแล้วกัน ไม่ได้ใส่นี่นะ ผักเหลียง ก็ เทน้ำก่อน ผักปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ เป็นผักหลังบ้าน เป็นผักที่ แม่ปลูกเองไม่มีสารพิษเจือปนแน่นอนปลูกเองนะ ปลูกเองปกติเนี่ย เขาจะปลูกทิ้งๆไว้หลังบ้านนะคะ มันจะขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นพืชที่มันค่อนข้างจะ ขึ้นง่ายหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ พอ ปลูกต้นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วรากมันโผล่ไปตรงไหนอ่ะ มันก็จะขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเลื้อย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  เต็มบ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ เสียดายตอนซื้อบ้านจริงๆ ถ้าเกิดแบบเนาะ ตอนเราซื้อบ้านใหม่ๆ เราก็อยาก ได้บ้านแบบสวยๆแบบ เหมือนในนิตยสารอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้พอถึงณตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าอยากรื้อต้นไม้ข้างบ้านออกหมดเลยอะค่ะ ข้างบ้านที่เราจะเป็นแบบ เป็นไม้ประดับทั้งหมดเลยอะ เป็นโมกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกินไม่ได้เนาะ จริงๆรู้งี้ซื้อ
เอาผักเหลียงเนี่ยมาปลูกเป็นรั้วนะน่าจะดีนะกินได้ด้วยอะไรประมาณนี้ <laughs> น่ารื้อทิ้งเนาะแต่ถ้ารื้อเนี่ยก็คงจะงานช้าเหมือนกันนะก็วิธีง่ายๆเลยนะคะต้มผักเหลียงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนก็มีผักเหลียงก็คือวัตถุดิบอย่างดีที่แม่ส่งมาจากสุราษฎร์นะคะแล้วก็เราก็จะใส่กะทินะคะกะทิแล้วก็ใส่หอม หอมแดงเนี่ยค่ะหอมแดงนี่แหละหอมแดงหอมแดงแกะหอมแดงเนาะแล้วก็ต่อยหอมแดงนิดนึงเนาะแล้วก็เอาใส่ไปในกะทินะคะแล้วก็ใส่กะปิกะปิก็เป็นกะปิสุราษฎร์เหมือนกันวันนี้แม่ก็ส่งกะปิมาให้ประมาณ คือเขาส่งมาให้หมดเลยแหละว่างั้นทั้งผักเลี้ยงกะปิ พริกแกงส่งมาให้หมดเลยเนาะอย่างละ1 กิโลน่าจะอยู่ได้อีกนานเลยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่นานมากแล้วเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่แบบไม่มีโควิดเราก็จะซื้อกินบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ จะเหมือนจะทำเองเกือบทุกมื้อเลยนะคะก็จะต้องใช้วัสดุดิบพวกนี้น่าจะเยอะแล้วก็น่าจะหมดเร็วเหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะอันนี้หอมแดงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ต่อยให้มันแตกนิดนึงเนาะ ให้มันแตกนิดนึงนะคะ เพื่ออรรถรสนะคะก็จะต่อยให้มันเหมือนให้มันออกกลิ่นออกรสชาตินิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะ อารมณ์เหมือนผักต้มอะค่ะแต่ใส่กะทิอะไรประมาณนี้แล้วกินกับน้ำพริก ประมาณนี้นะคะให้ดูขั้นตอนคร่าวๆนะคะขายรถได้ทำกับข้าวเป็นนะคะ <laughs> เดี๋ยว พาชมนะคะอันนี้ก็เป็นครัวที่ทำก็จริงๆอยากใช้กะทิสดนะคะแต่ว่าณตอนนี้คงไม่ได้ใช้กะทิสดอะค่ะกะทิสดน่าจะหายากนะเราเป็นกะทิขวดกะทิกล่องไปก่อนแล้วกันค่ะ
ทุกอย่าง
ก็ง่ายๆอย่างที่บอกค่ะใส่กะทิใส่ หอมแดงนะคะแล้วก็เติมกะปิหน่อยนึงเนาะกะปิอันนี้กะปิ อันนี้ก็จะเป็นกะปิมาจากสุราษฎร์นะคะส่งตรงมาจากสุราษฎร์เลยแม่ส่งมาให้เนาะกินกะปิที่นี่แล้วมันไม่ถูกปากเลย <laughs> ประมาณนี้นี่เลยนะคะ1 กิโล1 กิโลส่งมา1 กิโลพร้อมพริกแกงนะคะพร้อมพริกแกงพริกแกงเผ็ดพริกแกงแกงส้มประมาณนี้นะคะเราก็จะทำการใส่กะปิไปหน่อยนึงประมาณนี้เนี่ยค่ะประมาณนี้ให้มันมีรสชาติมี กลิ่นของกะปินิดนึงนะคะแล้วเราก็เอาไปต้มนะคะเราก็ไปต้มจนมันเดือดพอมันเดือดก็เอาผักเหลียงที่แช่น้ำไว้อันนี้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็รอมันเดือดพอรอมันเดือดพอสักพักหนึ่งก็ เติมน้ำปลานะคะเติมรสตามชอบของเราเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวก็จะมาชิมกับน้ำพริกอ่องตรงนี้วางอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะอันนี้นะน้ำพริกอ่องให้ดูหน้าตาอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะมองเห็นไหมนี่น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่องสูตรปักใต้นะคะ <laughs> เรียกเอาเนาะ จริงๆตอนแรกอ่ะที่ได้ทำน้ำพริกอ่องเพราะว่ามีรุ่นน้องเป็นคนเหนือแล้วก็เขาทำให้กินแล้วก็รู้สึกชอบแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากให้มันเผ็ดอีกนิดนึงก็เลยถามเขาว่า ใส่อะไรลงไปบ้างหมายถึงพริกแกงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็พูดมาพริกแกงมันเหมือนพริกแกงส้มเลยค่ะทุกคนแค่ไม่มีขมิ้นประมาณนี้นะคะแต่คนใต้มันจะมีขมิ้นไงก็เหมือนพริกแกงส้มเลยวัตถุดิบก็มีพริก พริกกระเทียม พริกกระเทียมอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะพริกกระเทียมเกลือนะคะแล้วก็ หอมอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีกะปินิดนึงเนาะที่น้องเขาบอกมาแต่ว่า ไม่มีขมิ้นไงแต่พริกแกงใต้อ่ะมันก็แค่เติมขมิ้นเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะพี่ออนว่ามันก็น่าจะเข้ากันได้นะคะได้เพิ่มความเผ็ดแล้วก็เพิ่มสีมันก็จะออกเหลืองเหลืองเหลืองกว่าแบบ กว่า น้ำพริกอ่องภาคเหนืออะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยว ต้องลองทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม จะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาส ได้เปิดร้านอาหารเดี๋ยวจะเชิญทุกคนมาทานนะคะแต่ว่าน่าจะอีกนานเลยนะคะคิดไว้นะคะคิดไว้ว่าถ้าเกิด เลิกขายรถแล้วก็จะเปิดร้านอาหารนะเป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่อยากทำนะคะแต่ว่าไม่มีเวลาเลยนะคะตอนนี้ยุ่งมากๆจริงๆเรามาดูกันนะว่าอร่อยไหม น้ำพริกอ่องนะคะทุกคนก็ น้ำพริกอ่องเนาะก็จะต้องกินกับผักกาดขาวเนี่ยค่ะผักกาดขาวเราก็ล้างผักกาดขาวก่อนเลย นี่เลยผักกาดขาวนะคะกินกับน้ำพริกอ่องอร่อย เย้เสร็จแล้วทุกคนนะคะผักเหลียงต้มกะทินะคะแล้วก็น้ำพริกอ่องสูตรปักใต้นะคะกินกับผักกาดขาวอร่อยมากๆเลยนะคะมื้อนี้ก็จะลดความอ้วนดีไหมเนาะ <laughs> สงสัยจะไม่ได้ลดแล้วค่ะเอาละค่ะไปแล้วนะคะลุย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกอ่องนะคะน้ำพริกอ่องแล้วก็ต้มกะทินะคะต้มกะทิผักเหลียงของพี่ออนเนาะ เมนูนี้อร่อยชัวร์นะโอเคเดี๋ยวเราตามไปเจอกันอีกทีนึง EP หน้านะคะว่าพี่ออนจะมีอะไรมานำเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูได้เพลิดเพลินไปกับคลิปนะคะยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ